สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศลบหนึ่งองศานะคะ วันนี้หิมะตก พอดีมาเยี่ยมพี่พี่สาว วันนี้ได้เห็นบรรยากาศหิมะตกอีกหนึ่งวัน บ้านพี่เขาอยู่นอกๆเมืองหน่อยค่ะ นี่บ่อปลาเขาปิดไว้แล้ว ขึงเน็ตไว้ไม่ให้นกมากิน ไม่ให้นกมาโฉบปลาในบ่อ โอ้ย ดีใจได้เห็นหิมะตก แต่ก็ขับรถมานะ เดี๋ยวก็ต้องขับรถกลับค่ะ <laughs> เห็นเรือนสีเขียวไหมคะ นั่นเอาไว้ปลูกผักหน้าร้อน พอหน้าร้อนผักอะไรที่มันโดนอากาศเย็นไม่ได้ เขาก็จะเอาไปไว้ในเรือนเพาะชำข้างใน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลบหนึ่ง หิมะตก หิมะตก สู้ๆ วันนี้ใครถูกหวยบ้าง <laughs> แม่นกน้อยถูกหวยกินค่ะวันนี้ ซื้อนิดหน่อย ขำๆกันกับเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศ หิมะตกมาฝากค่ะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ เซฟตัวเองนะคะ โคโรนาก็ยังอยู่ ยอดที่เยอรมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ ให้มีสติกับทุกสิ่ง อย่าใจร้อนนะคะ เห็นข่าวที่เมืองไทยทุกวัน โอ้โห ใจร้อนนิดๆหน่อยๆก็ชักมีดชักปืนทะเลาะตบตีกันแล้วค่ะ ก็บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ